โอเคนะครับ ก็ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Boomcombc TV Gamer Review กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราได้ขึ้นมา50 Subscribe แล้วนะมันเป็นที่โคตร Amazing Spider-Man มากนะ ก็ตอนนี้เราก็นะ50 Subscribe แล้วนะครับ ก็มีคนขอให้ผมเล่น เกมมัน18 18บวกนะฮะ ก็จะลองเล่นเกมผีให้ดูฮะ แต่ก็ เกมผีมันโอ้มันเขาไม่เอาอะ เขาต้องการเกมที่มัน18บวกครับ ยังไงนะครับ เอาแบบมัน แล้วก็ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์ด้วยนะฮะโอ้ยผมนี่ ไม่ได้พูดอะไรกับมันนะฮะ ถ้าเกมพอเรื่องนะมันก็จะละบริษัทก็น่าจะโดนแบนคลิปนะฮะ ผมไม่รู้จะแบนผมหรอกผมไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แล้วก็ อะไรไหมครับ Hardcore Return เนี่ยเดี๋ยว ผมจะทำให้นะฮะตอนนี้ไมค์ผมพังนะฮะผมต้องใช้กล้องโทรศัพท์ไปถ่ายไปก่อน เพราะว่าไมค์มันยังดีอยู่นะแต่ไมค์ คอมผมมันเน่านะฮะมันพูดไม่ได้นะฮะแต่มันพูดอะไรกันหน้ามันพูดได้นะ มันก็แปลกนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็รอไปแป๊บนึงนะแล้วก็ซื้อใหม่มาให้ใหม่แล้วก็รับรองว่าใช้ได้ดีชัวร์ นะฮะโอเคนะฮะ สำหรับวันนี้นะพวกเราลาไปก่อนนะขอบคุณสำหรับ50 subscribe นะทุกคนเลยที่ติดตามมาถ้าขาดไปคนเดียวนี่ มันจะเป็นอะไรที่ นะ ที่ไปถึง50 subscribe นะแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัย ขอให้โชคดีสำลีแปะหัวตะกั่วฝังในลำไส้เป็นมะเร็งโชคดีเจอไม้โชคร้ายเจอปืนตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่เหลือ บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนครับไป งั้นก็ขอให้ซีเกตเดย์เนี่ยก็ เจอกันแล้วกันนะฮะชิป นะฮะขอให้Boomcom B.C เจริญเจริญขึ้นไปนะฮะ ก็ ขอให้คนมาอวยพรใต้คลิปนี้ที่คลิปดิชั่นข้างล่างนี้นะ ก็มาอวยพรกันนะ จะอวยพรว่าอะไรนะจะมีคนดูหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะไอ้พวกนี้แม่ง subscribe แล้วก็ไม่ดูกันนะฮะก็ขอให้ทุกคนดู กันหน่อยนะฮะ งั้นวันนี้Boomcom B.C ขอลาไปก่อนนะฮะอาจจะมืดหน้าอาจจะมืดไปหน่อยนะฮะก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะเพราะว่า สวนเน็ตจะหนักกากเหลือเกินนะฮะ ก็อาจอยู่กันได้สักประมาณ 2-3 นาทีเป็นการดีใจแป๊บเดียวนะฮะ ก็จะมาเริ่ม cast เกมอย่างจริงจริงมันจังได้ อีกประมาณ 2-3 วันนะฮะอีกขอเวลาอีก 4-5 วัน ซื้อไมค์เสร็จแล้วก็นะก็ จะซื้อก็จะคุย cast ได้ก็ไม่ค่อยได้ cast นะเนี่ย นี่ แล้วก็สำหรับนี้ Boomcom B.C สเก็ตสเดย์เนี่ยก็ขอลาไปก่อน ไม่รู้จะลาทำไมนักหนานะก็ไปก็ไปเลยทีเดียวแต่ว่าคือผมอยากจะอยู่ต่อนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะโชคดีมีชัยนะแล้วก็ขอให้Boomcom B.C เจริญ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 นะ ก็ อย่าลืม subscribe Boomcom B.C และกดไลค์กดแชร์กันด้วย อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ที่ใต้ลิงก์ description นี้เลยนะใต้ลิงก์นี้เลย มาคอมเมนต์กันมาอวยพรกัน จะมาด่าผมก็ได้ฮะผมชอบคนตำหนิผมว่ามันไม่ดีตรงไหนไม่ได้แก้ไขอะไรเงี้ย นะก็บ๊ายบายนะ Boomcom B.C เกมเซอร์เดย์ไม่ใช่เดย์หรอกครับก็อีกนาน ประมาณ5 วันฮะค่อยกลับมาบ๊ายบาย ขอบคุณครับ